สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ได้พบกันนานเลย นี่ กลับมากับความแหลก โอ้โหแหลกจังวะ แหลก นี่ ผมก็ได้ซื้อคิดคู่มาแล้ว อ้าว เฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ มันขึ้นว่าอะไร Dissing shot เลยเวอร์ว่ะ กาดให้หมด กาดทั้งหมดที่มี โห ตายเลย ผมก็ใส่หน้ากากทองนะฮะ แต่หน้ากากทองก็ <laughs> ยังไงไม่รู้ แล้วมันก็แหลกจังวะ แหลกวะ ตาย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  เยอะเยอะ โอ้โห เล่นกับไก่ชัดเลยเนี่ย อ้าวทำไมมันมีแค่3นาทีเองวะ อ้าวกำ สับปืนไม่ไวเลยอ่ะเรา มันไม่ถนัดนะครับ เพิ่งหัดเล่นคิดเอง ก็ซื้อมาเล่นๆอ่ะกะว่าจะซื้ออยู่ ซื้อถาวร แต่ฉายายังไม่มี โอ้เยอะ แหลก มันจะแหลกอะไรขนาดนี้ โอ้สู้เขาไม่ได้เลยเนี่ยแหลก เอาไหมเอาไหม เมื่อกี้ว่าว ขี้แตกเน่ากระจายไปเลย โอ้เลิฟช็อต กาบเบยอะเรา ไม่เห็นไม่เห็น อะไรเนี่ยโอ้เยอะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่าไปฆ่าตัวข้างบน โอ้ยตัวข้างบนแม่งน่ารำคาญสัตว์อ่ะ มันอยู่ไหนวะ โอ้อยู่บนนั้น เรามันก็โง่จริง
Chain stopper. Double kill.
เสร็จโจอ่ะ
Triple kill. Headshot. Chain killer. Chain killer. Chain killer. Headshot.
คุ้มไหมเนี่ย กระโดดลงไปอย่างงี้คุ้มไหมเนี่ย เพื่อแหลก แหลกจัดเว้ย มาเราก็จะไปหาห้องต่อไปเพื่อเล่นกัน กลับมาอีกครั้ง มาปืนมาแรกเร็ว มาดารารับเชิญจ๋า เฮ้ย เอาตกใจ ลืมไปเมื่อกี้อยู่ทีมแดงไม่ยิงทีมฟ้า ดี ชอบ
Headshot.
ชอบเลยเนี่ย ฟาร์มาไม่มีกล้องอ่ะ เล็งง่ายดี
โอ้ยูซิดดักวนเลย ขึ้นลงล่างแล้วพี่ยูซิดหลัง
นะ
ทีมมันอยู่ฝั่งมันละไปแล้วมันกลับไปหามันแล้ว
ได้ได้ โอ้แหลกแหลกแหลก อยู่ไหนวะ โอ้แหลกเว้ย
โอ้ยคิดเว้ย
เอ้าลืมชักกระสุนฟาร์มัส ลูกศนแม่งหมดโคตรไวเลย เนี่ยใช้ลดเวลาเกิดอย่างรวดเร็วนะฮะ มา เราจะไม่ยอมกากอีกต่อไป โอ้ยหัวแตกเลยเว้ย
มันโหดกันเนาะ
มันไม่ถนัดทีมฟ้าไงไม่รู้ มีคิดเผลอๆก็สู้ไม่ได้เนี่ย
ยูซิอีกแล้ว
ฟาร์มาสอีกแล้ว โหเสียงเด็กโคตรดังเลย
เฮ้ยหัวเราะมึงหัวเราะกันเบาๆดิ
เด็กร้านเกม
แม่งแย่งหมดเลย
<laughs> อยู่ไหนกันวะ
สักตัวไม่ได้เลยเนี่ยพี่
ก็ยิงให้ได้ดิ เอื้อหัวแตก <coughs> หน้ากากทองเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยช่วยเลยว่ะ มันแตกทุกนัดเลย
ต้องหน้ากากฝรั่ง
หน้ากาก
ฟักทองอ่ะพี่หน้ากากฟักทองมันบวกดี
เหรอ
อ่านในหนังสือหมดแล้ว
หน้ากากฟักทอง
อืม
มันบวกอะไรบ้างอะ
บวก headshot ความแม่นยำอะไรบานเลยพี่
เออเดี๋ยวทีหลังจะซื้อ ชอบซื้อหน้ากากที่มันเป็นเหมือนเสือเสือ หน้ากากเรดเดวิลอะ แล้วทำไมมันแหลกจังวะ
หรือว่าแต่ของพี่เลย ยิงไม่ค่อยโดนเลย
โหแหลกว่ะ เปิดใส่คิดคู่แม่ง คิดคู่แม่งไม่เล็งหัว เอ้ากำ เหมือนมาโชว์กาก เขาเลยนะเนี่ย
อือฮึ
แหลกด้วย โอ้มันตรงนี้กำลังชน คิดคู่นี่มันดีจริงๆนะเนี่ย แยกคู่เมื่อไหร่นี่โหด Yes จบสักที